ชมสวนจ้า ดูถั่วเรา ถั่วเราเริ่มโตแล้วอ่ะ คือถั่วสีม่วงนะคะ นี่เริ่มโตแล้วนะคะข้าวโพดเราเป็นฝักแล้วนะคะ หนึ่งสองสามฝักนะคะ ต้นนี้สามฝักอีกต้นหนึ่งก็กำลังจะออกนะคะ นี่เป็นหนึ่งฝักสองฝัก
กระหล่ำปีของเราใหญ่โต นี่จ้ากระหล่ำปีนะจ๊ะ นี่มันจะห่อตอนไหนเนี่ยห่อนะจ๊ะ นี่มะเขือของเรานะจ๊ะ มะเขือ มันไม่โตสักทีมะเขือเนี่ยฮะ ดูโหระพาแบบเป็นพุ่มใหญ่โต เป็นพุ่มเนี่ยเดี๋ยวได้เก็บอีกแล้วเนี่ย
พริกของเรานะจ๊ะมันยังไม่สุก นี่พริกเยอะเลยนะคะ นี่ โอ้ตัว นี่เลยจ้า นี่เราได้กิน